วัวธนูตามตำราโบราณ อาคมผู้เฝ้าเรือนที่ยังคงมีลมหายใจ ในสมัยก่อน บ้านเรือนชนบทที่ตั้งกระจายอยู่ตามทุ่งนา ป่าเต็งรัง และพื้นที่อันห่างไกล ความเชื่อเรื่องภูตผีและอำนาจลี้ลับเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับวิถีชีวิตผู้คนเสมอ เมื่อยามค่ำลง ความมืดแผ่คลุม หมู่บ้านก็จะตกอยู่ในบรรยากาศสงบวังเวง ที่แต่เดิมชาวบ้านเรียกว่า ยามวิญญาณเดินแผ่นดิน จึงไม่แปลกที่โบราณจะมีเครื่องรางคอยปกป้องบ้านเรือน หนึ่งในนั้นคือวัวธนู อาคมเก่าแก่ที่ถูกกล่าวถึงในตำราหลายสาย ว่าเป็นผู้ปกปักรักษา และผู้ขจัดเสนียดจันไรอย่างทรงพลังที่สุดชนิดหนึ่ง วัวธนูมิใช่เพียงรูปสัตว์แกะสลักธรรมดา แต่เป็นเสมือนเฝ้าเรือนในโลกทิพย์ที่ได้รับการปลุกกำลังจากครูบาอาจารย์ ให้มีอำนาจเคลื่อนไหวตรวจตราบ้านเรือนราวกับมีชีวิต วัวในความเชื่อไทยแต่ดั้งเดิม เป็นตัวแทนแห่งความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคง และความซื่อสัตย์ ส่วนคำว่าธนู สื่อถึงพลังทะลุทะลวง ความเร็ว และอำนาจปราบอริ เมื่อนำความหมายทั้งสองมารวมกัน วัวธนูกลายเป็นเครื่องรางที่ไม่เพียงปกป้อง แต่ยังสามารถโต้ตอบภัยร้ายอย่างเฉียบพลัน ตำราเก่าเล่าว่า ครูบาอาจารย์นิยมเลือกไม้กาฝากเป็นวัสดุหลัก เพราะไม้ชนิดนี้เติบโตโดยการอาศัยต้นไม้อื่น ทำให้มีพลังซ่อนเร้น และถูกมองว่าเป็นของเกิดจากอาถรรพ์ซ้อนอาถรรพ์ ไม้กาฝากมะขาม ไม้รักกาฝาก หรือคูนกาฝาก ถือเป็นยอดวัตถุดิบ เมื่อได้มาแล้ว ครูจะนำมาแกะเป็นรูปวัวตัวเล็กให้ทรงสมส่วนที่สุด จากนั้นจึงจานยันโบราณลงบนลำตัว ทั้งยันตรีนิสิงเห ยันณปัดตลอด ยันเกราะเพชร และอักขระที่เป็นสูตรเฉพาะของแต่ละสำนัก เมื่อรูปวัวถูกสร้างสมบูรณ์ ขั้นตอนสำคัญคือการปลุกเสก ตำรามักระบุให้เริ่มจากการตั้งธาตุเพื่อกำหนดให้วัวอยู่ในอำนาจของธาตุดินและไฟ ดินคือความมั่นคงหนักแน่น ส่วนไฟคือความกล้าและฤทธิ์คุ้มภัย จากนั้นครูบาอาจารย์จึงเชิญครูด้วยบทครูสายโบราณ เปิดทางให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสถิตในรูปวัว ก่อนจะลงมือสวดคาถาอาคมที่เรียกว่าคาถาเดือนการทำหน้าที่เร่งพลังให้วัวธนูสามารถออกตรวจการได้ แม้อยู่ในสภาพอารูป ตำราโบราณหลายเล่มเขียนคล้ายกันว่า เมื่อปลุกเสกเสร็จ วัวธนูจะมีหน้าที่ ซึ่งต้องกำหนดให้ชัดเจนเช่น ให้เฝ้าประตู ให้คุ้มครองเจ้าของ ให้ไล่วิญญาณเร่ร่อน หรือให้สะท้อนคุณไสยกลับไปยังผู้คิดร้าย หากไม่สั่งงานอย่างถูกต้อง วัวธนูจะไม่มีภารกิจและพลังจะไม่แสดงผลเด่นชัด นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมในพิธีโบราณ ครูผู้เสกจึงต้องสั่งว่า ให้เรือนนี้เป็นที่ของมึง จงรักษา จงตรวจตรา และอย่าปล่อยอริผ่านเข้ามา อานุภาพของวัวธนูถูกกล่าวถึงอย่างกว้างขวางในหมู่คนรุ่นเก่า บางบ้านเล่าว่าหากมีสิ่งไม่ดีผ่านเข้ามาในยามค่ำคืน เจ้าของบ้านอาจฝันเห็นวัวตัวเล็กๆ เดินตรวจรอบบ้านหรือวิ่งไล่อะไรบางอย่าง บางครั้งวัวธนูจะทำให้คนในบ้านรู้สึกว่าสถานที่สงบขึ้น อากาศเบาสบาย และสิ่งที่เคยอึดอัดหายไปโดยไม่รู้ตัว ตามคติความเชื่อ วัวธนูไม่ได้ทำงานแบบแสดงตัวให้เห็น แต่ทำงานในมิติที่ละเอียดกว่า เป็นเสมือนผู้รักษาที่คอยกันไม่ให้สิ่งร้ายเข้ามาใกล้เลยตั้งแต่ต้นทาง ในด้านการบูชา ตำราโบราณสอนไว้ว่า ต้องวางวัวธนูไว้ในหิ้งที่ต่ำกว่าพระพุทธรูป ไม่ควรวางรวมกับสิ่งสกปรก ต้องรักษาความเคารพเหมือนดูแลเครื่องรางสายครู ข้อห้ามอีกประการที่ถูกกล่าวถึงเสมอคือ ห้ามให้ผู้อื่นยืมใช้ เพราะวัวธนูจะถูกสร้างให้รู้จักผู้เป็นเจ้าของ หากย้ายมือไปมาบ่อยๆ จะทำให้พลังอาคมสับสนหรือไม่ทำงานเต็มกำลัง แม้เวลาจะล่วงผ่านมาหลายร้อยปี แต่ความเชื่อเรื่องวัวธนูยังสืบทอดมาถึงปัจจุบัน บางคนตั้งไว้หน้าร้านเพื่อกันสิ่งไม่ดี บางคนพกติดตัวเป็นเครื่องรางคุ้มภัย หรือบางครอบครัวตั้งไว้ในบ้าน เพื่อให้รู้สึกปลอดโปร่งและอบอุ่นใจ ไม่ว่ามุมมองของใครจะต่างกันเพียงใด แต่ในแง่ศิลปะ วัฒนธรรม และความศรัทธา วัวธนูถือเป็นหนึ่งในเครื่องรางไทยโบราณ ที่สะท้อนภูมิปัญญาของบรรพชนได้อย่างงดงามที่สุด
หากสนใจเรื่องเกี่ยวกับวัวธนู รอติดตามในคลิปต่อไปสำหรับการทำวัวธนู หรือหากต้องการให้เรานำเสนอเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันไว้ได้ครับ